สวัสดีครับผม ผมนิคมยางยนต์บางบ่อครับผมมื้อนี้เปรี้ยวปากพี่น้อง มันเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก่อนสิง่วงนอนเฮาก็มากินบักส้มแล้วกันก้อยบักม่วง ใส่ ใส่กะปิลงไปนำใส่ พริกป่นชูรสจีหลาย อื้อหือ นี่พี่น้องแซ่บ โอ้ คำแรกจัดครับผม อืม แคบหมู นะครับผมเลย ง่วงนอนกับท่านี้ครับผมเปรี้ยวปาก สมมิลิสามฤดูเขาจะว่า ได้ม่วงอ่อนม่วงหน่อยครับสามฤดู อือหือ สุดยอด ครับพี่น้อง เออ เขาท่าเขาท่า กินจัดเลย เออ สมมิลิ ยอมรับเลย ครับ ห่อนห่อน แก้ห่อนแก้ง่วง แก้เมีย สดชื่นครับพี่น้อง มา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  ได้เลี้ยงอีหลี เครื่องสมเครื่องเพชรมัน ไอ้ครับยังไง นี่ครับ อือหือ เอากันอยู่ครับแคบหมู สุดยอด พี่น้องเอ้ย สามผ่านครับ